พอดี แหล่งรวมผลิตภัณฑ์ฟ้าทลายโจร สนใจสั่งซื้อได้ทาง พอดี call center 02 633 5353 หรือทาง Line @พอดี call center
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รอบวันทันเหตุการณ์ภาคเที่ยงนะคะ ประจำวันอังคารที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 อยู่กับดร.รณชาติบุตรแสนคมและดิฉันอารีรัตน์เล็กจุฬาค่ะ
เป็นไปตามกันที่ประกาศไว้ก่อนหน้านี้นะครับสำหรับการเคลื่อนไหวของกลุ่มรถบรรทุกแล้วก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของราคาน้ำมัน กลุ่ม Truck Power Season 2 วันนี้เริ่มต้นแล้วเพื่อเดินทางมายังกระทรวงพลังงาน รายงานข่าวก็แจ้งนะครับว่ากลุ่มรถบรรทุกเคลื่อนขบวนจาก 4 ทิศทางมีการประกาศไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับใน 4 เส้นทางมุ่งหน้าสู่กระทรวงพลังงานโดยยังคงย้ำจุดยืนว่าจะให้ราคาน้ำมันดีเซลนั้นไม่เกินที่ 25 บาทต่อลิตรเท่านั้น และถ้าหากรัฐยังไม่สนองตอบอีกดีเดย์ 1 ธันวาคมนี้นะครับขู่ว่าจะมีการขึ้นราคาค่าขนส่งอีก 10% ด้วย ไปดูกันนะครับถึงความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นครับเริ่มแล้วสำหรับกิจกรรมแสดงออกเป็นเชิงสัญลักษณ์นะครับที่เป็นพลังของคนรถบรรทุกหรือที่เรียกชื่อของกลุ่มว่า Truck Power Season 2 นะครับรวมพลรถบรรทุกประมาณ 500 คันด้วยกันโดยใช้ 4 เส้นทางหลักๆนะครับก็คือถนนสายเอเชียถนนสุขุมวิทถนนบางนาตราดและถนนกาญจนาภิเษกเพื่อเคลื่อนขบวนมุ่งหน้ามาที่กระทรวงพลังงานตรงถนนวิภาวดีรังสิตคร่าวๆนะครับจากนั้นในช่วงบ่ายเนี่ยทางสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยก็จะประกาศจุดยืนของผู้ประกอบการโดยคร่าวๆเนี่ยก็คือต้องการให้รัฐบาลตรึงราคาดีเซลไว้ที่ไม่เกิน 25 บาทต่อลิตรเท่านั้น แล้วก็มีการปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลเฉลี่ยที่ 5-6 บาทต่อลิตร ซึ่งถ้าหากรัฐบาลยังไม่ดำเนินการตามที่เรียกร้องมา ผู้ประกอบการก็บอกว่าจะมีการปรับขึ้นค่าขนส่งอีก 10% ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับ ขณะที่บรรยากาศการรักษาความปลอดภัยแน่นอนเพราะว่ากลุ่ม Truck Power เขาเคลื่อนขบวนมาที่กระทรวงพลังงาน ทางกระทรวงพลังงานเองก็ได้มีการเพิ่มนะครับเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยบริเวณประตูทางเข้าออกเพื่อเตรียมความพร้อมและก็รับมือกับกลุ่มรถบรรทุกที่จะเคลื่อนขบวนมารวมพลซึ่งขณะนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็รายงานว่ามีรถบรรทุกจำนวนหนึ่งครับท่านผู้ชมมาจอดที่หน้ากระทรวงพลังงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยในการเคลื่อนไหววันนี้เนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นนะครับทางของประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย คุณอภิชาติไพรรุ่งเรืองครับก็บอกว่าวันนี้ในภาพรวมการจัดกิจกรรมจะเป็นกิจกรรมการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของพลังคนรถบรรทุกซีซั่น2ใน4เส้นทางด้วยกันแล้วก็บอกไว้ด้วยว่าจะมีรถเข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยกว่า 1,000 คันทีเดียวนะครับจะประกอบด้วยรถบรรทุกประเภทที่ขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าเกษตรวัสดุก่อสร้าง มาหมดเลยนะฮะอย่างขนอิฐหินดินทรายรวมทั้งรถเครนก็มา รถโดยสารไม่ประจำทางก็มาหรือรถเช่าเหมาซึ่งได้เคลื่อนขบวนทุกเส้นทางมาแล้วนะครับตั้งแต่ห้วงเวลา 9 นาฬิกาที่ผ่านมาเพื่อที่จะนัดหมายแล้วก็มารวมตัวกันเวลาสำคัญของวันนี้อีกไม่กี่นาทีแล้วท่านผู้ชม
อืม
13:30 น.นะครับเพื่อที่จะมาแถลงข่าวนะครับแล้วก็แสดงจุดยืนนะครับของสหพันธ์ในการเรียกร้องกดดันรัฐบาลในเรื่องนี้ฮะ
ค่ะ ใช่คุณอภิชาติเนี่ยบอกว่าสำหรับการจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาคอยดูแลด้านการจราจรเพื่อลดผลกระทบประชาชนผู้ใช้ทางตามแนวเส้นทางที่จัดกิจกรรมดังกล่าวอยู่แล้วและทางรถที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยเขาก็รู้การเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้จะพยายามใช้ช่องทางซ้ายสุดของช่องจราจรนะคะในการเดินรถแล้วก็ขออภัยนะคะในส่วนของผู้ใช้ทางทุกคนด้วยหากได้รับความเดือดร้อนครั้งนี้เนี่ยทางสหพันธ์มีความจำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่จะต้องจัดกิจกรรมดังกล่าวเพื่อที่จะยกระดับมาตรการกดดันรัฐบาลให้พิจารณาตามข้อเรียกร้องช่วยตรึงราคาน้ำมันดีเซล 25 บาทต่อลิตรเนี่ยนะคะเพื่อลดผลกระทบธุรกิจภาคการขนส่งและประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากวิกฤตน้ำมันดีเซลที่ปรับราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องส่งผลต่อต้นทุนอัตราค่าขนส่งและราคาสินค้าอุปโภคบริโภคขึ้นตามราคาน้ำมันด้วยนะคะ ส่วนกรณีหากจัดกิจกรรมครั้งนี้แล้วเนี่ยไม่มีความคืบหน้าแนวโน้มสหพันธ์เนี่ยก็อย่างที่บอกค่ะเตรียมขึ้นค่าขนส่งอีก 10% แน่นอนนะคะคาดว่าจะเริ่ม 1 ธันวาคมนี้หรือไม่เนี่ยคุณอภิชาติบอกว่าเรื่องของการปรับขึ้นค่าขนส่งเนี่ยสหพันธ์ไม่อยากจะใช้วิธีนี้แต่ถ้าปรับขึ้นค่าขนส่งแล้วเนี่ย เมื่อเวลาน้ำมันเชื้อเพลิงปรับลดลงค่าขนส่งไม่ได้ปรับลดลงตามอันนี้หลายคนมองเห็นเหมือนกันนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบให้ทุกฝ่ายในภาคธุรกิจขนส่งได้รับความเดือดร้อนทั้งหมดไปด้วย ตอนนี้เนี่ยจึงพยายามเรียกร้องให้รัฐบาลช่วยตรึงราคาน้ำมันดีเซล 25 บาทต่อลิตรนี่แหละค่ะเพื่อประโยชน์ของภาคขนส่งและผู้บริโภคน้ำมันเองนะคะ
ครับซึ่ง4เส้นทางหลักๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าท่านผู้ชมอาจจะได้สังเกตเห็นเพราะว่านะครับก็เป็นถนนเส้นทางหลักที่จะใช้เคลื่อนเข้ามายังเขตกรุงเทพมหานคร4เส้นทางหลักที่มีการจัดกิจกรรมเนี่ยก็คือเส้นที่1ถนนสายเอเชียนะครับโดยเริ่มต้นจากสถานีตรวจสอบน้ำหนักอ ที่บางปะอินขาเข้าผ่านมาทางแยกมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตมาดอนเมืองมาแยกหลักสี่มาเซ็นทรัลลาดพร้าวยูเทิร์นตรงห้างแยกลาดพร้าวแล้วก็เข้ากระทรวงพลังงานนี่เส้นแรกนะครับ
ค่ะ
เส้นที่2ก็คือเส้นสุขุมวิทครับอันนี้ขบวนเริ่มต้นจากลานหน้าประตู2ท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีนู่นเลย
อืม
นะครับแล้วก็เคลื่อนมาทางเส้นสุขุมวิทมุ่งหน้าอำเภอศรีราชาเลี้ยวขวาทางเลี่ยงเมืองหนองมน เส้นทางถนนข้าวหลามมุ่งหน้าบายพาสชลบุรีใช้ทางลาดเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข34มาบางนาตราดแล้วก็เข้ามาสมทบที่จุดกม.15นะครับก็คือเส้นที่3นี่แหละเส้นที่3เนี่ยจะเป็นถนนบางนาตราดครับโดยจะรวมพลที่กม.12ก่อน
อืม
แล้วก็วิ่งขึ้นทางด่วนบางนา มาลงที่กระทรวงพลังงานถนนวิภาวดีเลยเพราะว่าตรงนั้นนี่มีทางด่วนนะครับจากบางนาเนี่ยมาลงที่วิภาวดีได้เลย
ค่ะ
แล้วก็เส้นที่4ก็คือสายจากถนนกาญจนาภิเษกนะครับเริ่มต้นที่ห้างแมคโครที่นครปฐมต้องการส่งสารนะครับถึงท่านรัฐมนตรีนะฮะเจ้ากระทรวงพลังงานนั่นแหละซึ่งขณะนี้เองคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาเนี่ยอยู่ระหว่างภารกิจการประชุมครม.สัญจรนะครับที่โรงแรมโซฟิเทลกระบี่โภคีธารากอล์ฟแอนด์สปารีสอร์ทซึ่ง
อืม
คุณสุพัฒนพงษ์เองเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับก่อนการเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีถึงกรณีนี้เหมือนกันนะครับ โดยผู้สื่อข่าวก็ถามกรณีแรกก่อนการอุดหนุนของกองทุนน้ำมันเนี่ยจะนำงบส่วนไหนมาดำเนินการ โดยคุณสุพัฒนพงศ์ก็บอกว่ากองทุนสามารถกู้เองได้อยู่แล้วส่วนจะกู้เท่าไหร่จะต้องขอดูยอดที่ขออนุมัติมา ผู้สื่อข่าวก็ถามถึงกรณีวันนี้ที่สหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยเคลื่อนขบวนมาที่กระทรวงพลังงานเพื่อเรียกร้องให้ปรับลดราคาน้ำมันเนี่ยจะได้ข้อสรุปยังไง
อืม
นะครับ คุณสุพัฒนพงศ์บอกเลยว่าได้ประสานให้ทางผู้บริหารกระทรวงเนี่ยไปต้อนรับแล้วก็รับข้อเสนอแล้ว เนื่องจากทีมของสหพันธ์การขนส่งทราบว่าอันนี้ก็ทราบอยู่แล้วว่าตนมาปฏิบัติภารกิจนะครับครม.สัญจร
อืม
จึงได้รับข้อเสนอมาพิจารณาซึ่งอาจจะมีการปรับปรุงใหม่หรืออย่างไรก็ต้องลองไปดูในรายละเอียดกัน ผู้สื่อข่าวถามว่าจะปรับปรุงอย่างไรล่ะ นะฮะเพื่อที่จะไม่ให้มีการออกมาเคลื่อนไหวอีก คุณสุพัฒนพงศ์บอกว่าต้องไปดูสิ่งที่เขาเสนอมานะครับ โดยผู้สื่อข่าวก็ถามล่ะจะสามารถตรึงราคาตามข้อเสนอของสหพันธ์การขนส่งได้หรือไม่ซึ่งเขาเสนอข้อเสนอนี้มาคือต่ำกว่า25
อืม
บาท
ค่ะ
นะครับให้ตรึงราคาที่25 บาท คุณสุพัฒนพงศ์บอกเลยว่า ของเดิมที่เสนอคงไม่ได้นะครับ
อืม
ไม่ได้นะครับแต่ของใหม่คือคุณสุพัฒนพงศ์ยังหวังว่าเอ๊ะวันนี้ทางสหพันธ์เขาจะมีข้อเสนออะไรใหม่เข้ามาหรือเปล่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ยืนกรานที่25
ค่ะ
บาทมาโดยตลอดท่านบอกว่า ของใหม่ต้องดูอีกทีว่าตัวเลขใหม่เป็นเท่าไหร่ โดยชี้แจงว่าทุกรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยใช้เกณฑ์การตรึงราคาที่30 บาทต่อลิตรสำหรับดีเซลหมุนเร็วน่าจะเป็นเวลา15 ปีเพราะถือว่าเป็นราคาที่อยู่ในวิสัยที่รับกันได้ ซึ่งรับภาระกันทุกฝ่าย ทั้งประชาชนผู้ประกอบการและรัฐบาลซึ่งท่านก็พูดในลักษณะที่ว่าอยากจะให้ช่วยเหลือกันด้วย
อืม
นะครับเมื่อถามว่าถ้าราคาน้ำมันขยับขึ้นไปเนี่ยจะกระทบต่อภาคการขนส่งเนี่ยนะครับจะแก้ปัญหายังไง คุณสุพัฒนพงศ์บอกว่าถูกต้องแล้วแต่อย่างที่บอกก็จะต้องแบ่งเบาโดยคุยกับผู้ประกอบการและผู้รับขนส่งต้องหารือกัน ผู้ประกอบการก็ต้องช่วยด้วยทุกฝ่ายต้องช่วยกัน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่ครั้งแรกของประเทศไทย ที่เราตรึงราคาในยามนี้ก็ต้องยอมรับกันว่าเป็นแค่ชั่วคราว
เอาจริงๆข้อเสนอนี้เขาก็เสนอกันมาตั้งนานแล้วนะพี่แจ๊คครั้งแรกเนี่ยเมื่อวันที่
ครับ
18 ตุลาคมนะคะแล้วก็ วันที่ 4 พฤศจิกายนเนี่ยก็ไปยื่นหนังสือให้ท่านนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง2 ครั้งแล้วด้วยแต่ก็ข้อเปลี่ยนแปลงเนี่ยข้อเสนอไม่เคยเปลี่ยนแปลงแล้วก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆนะคะแล้วก็ในส่วนของการรับข้อร้องเรียนจากสหพันธ์ขนส่งทางบกที่วันนี้จะมารวมตัวกันที่หน้ากระทรวงพลังงานเนี่ยวันนี้นะคะทางด้านของคุณสุพัฒนพงศ์ก็มอบหมายให้ทางด้านของนายสมบูรณ์หน่อแก้วรองปลัดกระทรวงพลังงานเป็นผู้รับข้อร้องเรียนต่างๆนะคะ ทีนี้ในส่วนของ ภาพรวมนะคะภาพรวมม็อบ10 ล้อทั่วไทยเนี่ยค่ะพี่แจ็คมันก็จะมีกรณี ของคุณชัยพลแซ่เฮงค่ะท่านเป็นรองนายกสมาคมรถบรรทุกภาคตะวันตกที่วันนี้ก็มีการนำรถบรรทุกนะคะจากหลากหลายพื้นที่หลายจังหวัดประมาณ500คันเนี่ยมาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะเขาก็บอกว่านอกจากนะคะในส่วนของการลดราคาดีเซลให้เหลือ25 บาทต่อลิตรแล้วเนี่ย ก็เสนอว่า ถ้ามีการถอดปาล์มน้ำมันออกจากไบโอดีเซล และลดภาษีสรรพสามิตอีกด้วยเนี่ยตรงนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันนะคะที่จะลดราคาน้ำมันลงได้เพราะว่าเขามองว่าในส่วนของปาล์มน้ำมันที่มันเติมเข้าไปในดีเซลอะตรงนี้แหละที่มันทำให้ราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยมันแพงแล้วก็ไม่สามารถปรับลดลงได้นั่นเองค่ะ
เรื่องนี้เหมือนจะมีความหวังนิดๆเพราะว่าท่านรัฐมนตรีพลังงานก็บอกว่ากระทรวงพลังงานเนี่ย จะนำเรื่องของการขอกู้เงินเพิ่มภายใต้พรบกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงพุทธศักราช 2562 เข้าสู่ที่ประชุมครม.ด้วยแต่ว่าจะขอดูรายละเอียดในเรื่องของงบประมาณก่อนเพราะฉะนั้นอาจจะยังไม่ใช่วันนี้นะครับแต่ว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรต้องดูกันขณะที่ภาพรวมผู้สื่อข่าวก็รายงานเองว่ายังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับในขบวนของกลุ่มผู้ขับรถบรรทุกที่เดินทางเข้ามาจุดมุ่งหมายปลายทาง4เส้นทางเข้ามายังกระทรวงพลังงานเนี่ยนะครับบรรยากาศการจราจรโดยรอบกระทรวงพลังงานทั้งถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้าและขาออกรวมถึงถนนกำแพงเพชรการจราจรยังคงเคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่อง ขณะที่ท่านโฆษกกระทรวงพลังงานนะครับคุณสมภพพัฒนาอริยยางกูลนะครับบอกถึงกรณีที่สหพันธ์ขนส่งเนี่ย ประกาศนำรถบรรทุกมาที่กระทรวงพลังงานเพื่อเรียกร้องให้ตรึงราคาน้ำมันดีเซลที่25 บาทอันนี้เป็นสิ่งที่ท่านโฆษกกระทรวงบอก
อืม
ท่านก็ย้ำนะครับว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยได้มอบหมายให้กับรองปลัดกระทรวงพลังงาน มาเป็นผู้รับข้อเรียกร้องแล้วนะครับเนื่องจากติดประชุมครม.ที่กระบี่ ซึ่งหลังจากรับข้อเรียกร้องแล้วทางกระทรวงพลังงานก็จะหารือในรายละเอียดต่อไป โดยที่ยังคงยืนยันว่าจะตรึงราคาน้ำมันดีเซล ไม่ให้เกิน30 บาทต่อลิตรโดยจะใช้กลไกกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเข้ามาพยุงราคาแล้วก็ยังมีเงินกู้อีก 20,000 ล้านบาทที่จะเติมเข้ามาอีกนั่นเป็นสิ่งที่ท่านโฆษกกระทรวงพลังงานบอกนะครับเดี๋ยวเราก็คงต้องติดตาม
อืม ค่ะ
แล้วก็ดูความเคลื่อนไหวที่จะเกิดขึ้นในเวลาราว 13:30 น.น้องแอนบ่ายโมงครึ่งก็คงจะได้เห็นกัน
อืม ใช่ แล้วก็หลายคนเป็นห่วงแหละค่ะถ้าเกิดในภาคขนส่งเขาขึ้นนะคะขึ้นราคาค่าขนส่งขึ้นมาเนี่ยมันจะกระทบอีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรวมไปถึงเรื่องของค่าครองชีพเพราะว่าอย่างปัจจุบันเนี่ยค่ะพี่แจ๊คเราก็จะสังเกตเห็นในเรื่องของวัตถุดิบประกอบอาหารนะคะน้ำมันปาล์มไข่ไก่ผักสดต่างๆราคาเนี่ยมันปรับสูงขึ้นไปแล้วและถ้าภาคขนส่งเนี่ยนะคะไม่สามารถ
โอ้โห
ปรับราคาค่าขนส่งเพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ยมันยิ่งกระทบ มากขึ้นกว่านี้แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะมีการหารือกันแต่ว่าในส่วนของค่าครองชีพเนี่ย คุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านก็บอกว่า ทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยได้ทราบถึงความเดือดร้อนของประชาชนในเรื่องของราคาสินค้าอาหารตามสั่งจานด่วนที่มีการปรับขึ้นเนี่ยนะคะก็เกิดจากวัตถุดิบก็เลยสั่งให้ทางด้านของกระทรวงพาณิชย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้เข้าไปตรวจสอบดูแลก่อนในเบื้องต้นแล้วก็กรมการค้าภายในด้วยนะคะที่จะมีการหารือกับในส่วนของห้างสรรพสินค้าต่างๆเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประกอบการในแง่ของต้นทุนการผลิตค่าเช่าส่วนแบ่ง ในส่วนต่างๆส่วนแบ่งการขายเนี่ยนะคะแล้วก็จะหารือกับผู้ประกอบการตลาดสดด้วยทั้งนี้ก็มันต้องช่วยกันในหลายๆด้านนะคะที่จะลดค่าครองชีพนะคะให้ถูกลงได้ค่ะ
ครับ